โอ้โห ก็มีนายวีรชัยชัยนะครับ ตามมาด้วยวงโยธวาทิต ทีนี้ของเราก็ถือ คติเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาย่อมย่อมมาเรากำลังปรับปรุงอยู่นะครับขณะนี้ ครับแล้วก็ ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะครับล้วนแล้วแต่หุ่นดีๆนักกีฬาด้วยนะครับกลุ่มนี้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล ผู้ถือป้ายโรงเรียนก็ประกอบด้วยนายสุรกิจรังสี นายสิทธิพงษ์วงศ์ชาตรี นางสาวธัญพรงอกงามและก็นางสาวเนตรภาพิลาโสภาครับ ตามมาด้วย ผู้ถือตราสัญลักษณ์โรงเรียนนะครับนายเป็นหนึ่งทัดมาลานี่เป็นประธานนักเรียนของสภานักเรียนด้วยนะครับและนางสาวจันจิราธรรมประเสริฐ ครับสัญลักษณ์โรงเรียนก็ เป็นตรีศูนย์นะครับแล้วก็ยอดยางคู่นะหมายถึงความเจริญงอกงาม ความเฉียบแหลมของปัญญานะครับ ขบวนเทิดพระเกียรตินางสาวสศิวรรณคุรินทร์ครับเป็นผู้ถือ พานนะครับ แล้วก็ตามด้วย ทีมคณะนะครับพานดอกไม้ เทิดพระเกียรติ โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีมหามงคลนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครองราชย์ครบ เจ็ดสิบปีแล้วก็ สมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ เจริญพระชนมายุ ครบ แปดสิบ สี่พรรษานะครับ ตามมาด้วย ขบวนของดีและก็คำขวัญ ของอำเภอบรบือนะครับอำเภอบรบือ มันแก้วมากเหลือเกลือสินเทามากมีผ้าไม้ดีมากค่างามสง่าสวนหนองบ่อหลัก ก็ปู่จุนพัน รสหวานล้ำแตงโมนะครับ ตามมาด้วยขบวนถือธงธงประจำโรงเรียนเป็นสีชมพูฟ้านะครับ ตามมาด้วยขบวนนักกีฬานะครับ สำหรับโรงเรียนบรบือของเราก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านดรนิพนธ์ยศดานะครับ โรงเรียนของเราปีนี้ก็ ครับปีนี้โรงเรียนบริษัทเราเข้าร่วมแข่งขันกีฬาก็ น่าจะได้รับถ้วยเยอะอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมเรือต่อมาครับกำลังผ่านไปนะครับโรงเรียนโนนราศีวิทยาครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการชัยวัฒน์ที่กระทองครับ กีฬาเป็นยาพิเศษนะครับ เยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดนะครับหันมาเล่นกีฬานะครับกีฬาสร้างคนสร้างชาติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ
สวัสดีค่ะ
เป็นสีประจำโรงเรียนก็คือสีขาวสีม่วงนั่นเองนะครับนี่คือทัพนักกีฬาจากโรงเรียนโนนราศีวิทยาครับ ถัดมาครับเป็นโรงเรียนยางวิทยาคมนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการพิสมัยจำนงพิษครับ นำขบวนมาโดยนะครับพาน พานพุ่มนะครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับต้นยางใหญ่คู่ คู่บ้านนะครับ ศาลหลวงปู่ทวงคู่เมือง ลือเรื่อง หูบแต้มสิทธิอีสาน สิทธิอีสานนะครับงามตะการประเพณีบุญบั้งไฟนะครับคำขวัญของโรงเรียนยางวิทยาครับ ธงประจำโรงเรียนนะครับสีเขียวชมพูนะครับ ทัพนักกีฬาแล้วก็ริ้วขบวนธงก็มาในชุดสีเหลืองนะครับเสื้อเหลืองกางเกงสีดำ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ มีทั้งคณะนักกีฬาและก็คณะครูอาจารย์นะครับร่วมขบวนมาด้วย ถัดไปนะครับโรงเรียน เหล่ายาววิทยาคารครับ สำหรับโรงเรียนเหล่ายาววิทยาคารนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการสมานเรืองฤทธิ์นะครับ เยาวชนไทยรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดนะครับ และที่สำคัญก็คือประชารัฐร่วมใจปลอดภัยยาเสพติดนั่นเอง